สบายดีพี่น้องสุขุสุคน เบิ่งเด็กน้อยเขาโตนน้องนั่นโตนน้องนี่พี่น้องเบิ่งเบิ่งหัวสิงไข่หลายหลายพี่น้อง เอาโตเลยโตเลย ตัวบัวแลดเลยพุ่น อ่าโต ผักขนาดผักกันแลดเลยพี่ มอเอสแต่นั่นนะ อืม <laughs> เล่นน้ำขี้ตมพี่น้อง ป้าโตลุยขนาด ผู้ทางพุ่นกะหน้าเพิ่นซอยพากันเอาแท่งลงเด้อพี่น้องเด้อ เอาแท่งน้ำลง เออแม่นแท่งอันยังเกาะแท่งของน้ำนะพี่น้อง อ่าตัวละปุกหัวสิงไข่ลายเลย โอ้เต็มคันคูน้องสะเลย หัวสิงไข่ พี่ทางพี่ก็อยู่ห่มกอไผ่เด้อพี่น้องเด้อ ปทวันก็สบายใจเชิม พากันกินซุ่ม ตำเด้อพี่น้องเด้อ
เออสี่โลสี่โลสี่โล
ตาเมฆเขาก็นอนพู้นเด้อพี่น้องเด้อ นอนรับเย็นสบาย
ข่อยซ้ำสิซักแล้วเนาะข่อยนี่เนาะ
พอโตม่วนขนาด ม่วนขนาด ฝนทางนี้แหลนลงเลย สี่คนแล้วได้บัดนี้ แหลนน้ำกี่ตม ไปหาอันนมๆเพิ่นก็เด้อพี่น้องเด้อ เสียแต่อันใบไม้มันหล่นเบิดพี่น้องเนาะบ่มีอันนั้น บ่มีห่มอยู่ <laughs> พากันหม่นอยู่อยู่ในห่มอัน กอไม้กอเดียวนะ แต่ก็ลมเย็นดีอยู่แถวนี้พี่น้องเอ้ย เอา จักโถได้นี่เนาะ เอาลงหกก็ได้นี่เนาะ เดี๋ยวเฮือนกะ สิแล้วเลยเด้เฮือนสร้างนี่ กะนะ ป้าโตแดดอีหลีรอ โทรศัพท์จนฮ้อนวุ่นๆบ่ล่ะ
ตามที่ทาน ไปดีพี่น้อง ทานจริงเนาะ ไปเด้ พี่น้องป้องไป อันนี้
แดดฮ้อนเลยลิแต่ว่าใครอยู่มันมีลม
เอาท่อลงเลยนี่ท่อ หัวสวม
อ่าทอหัวสวม
สองสี่หกบอก
อันนี้ก็เป็นปู่เด้อพี่น้องเด้อ
เป็นเป็นท่อพี่ร้อย หกบอก
ปู่หลาย
เพราะอันนั้น ตอนอยู่กับมอง แล้วก็มี ผ่านทำมี แล้วก็น้ำออกตลอดเด้
อืม
แต่ว่าตอนอยู่เมืองเก่าเด้ โอ้ยช่างนี่
โอเคโอเค
โหดหรอก เพราะว่าช่างนี่ช่างกระมือเด้
หัวละข้างหนึ่งเลย หัวได้ข้าง นั่นละข้างแต่
อืม ฮ้อนแท้เฮ้ย
โอ้ขอบใจกาน้าขอบใจกาน้า ขอบใจกาน้ามา
ได้ปูและซอยประจำเนาะ ปูอึ่งพี่น้อง โอ้ทางนั้นโยกย่างมานะ พอแล้วก็พ้นนะนะอืมปิ้งยังนี่ ปิ้งยังอันนี้
เล่นน้ำกอกแล้วปะ
เอาสารมาปูพี่
พาเข่าเขาก็สิกินเข่าเลยพี่น้องทางนี้
แล้วก็ตอนช่วงต่อไปก็ เลิกเรียกเลิกงานแล้วก็
กินข้าว
จะเริ่มกินข้าวเที่ยง
อ่ากินข้าวเที่ยง
นำลูกหลานทั้งหมดนั่นแหละบ่มีคนอื่นเพื่อเพื่อเพิ่นดอก
ไปแล้วพี่น้อง
พอมันจึงอยากมาแล้ว โอ้ยตาย
หมอเอ็ดเอ็ดเสร็จแล้ว <laughs> พออุ้มแลนเลยบ่ ไปก่อนนี่ก็เป็นปู่เด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องกินข้าวแรง
มีแต่ปู่แต่ย่า <laughs> หลาย
มาจังหวะจะพอ มาหาพวกเครื่องสาผะมาว่าดิ
เออ
อันนี้เป็นอันนั้นเด้ออัน
เอาเอา
อันนี้เป็นอันนั้น
กินข้าวเลยพี่น้อง
หลังจากกินข้าวอาหารเที่ยง
พังพรด้วยน่ะ
แม่นจะบอกพังพรเลย
อันนี้
ไม่ได้แม่น
นั้น จนพร
เออ
จนพร
ตาคือแดงนะ ก็ใหญ่อยู่แล้วพี่น้องเออเฮือนเพิ่นก็ได้พอดีอยู่แหละ อยู่อัน สวนอยู่หยังพี่น้อง ปลูกผังเนาะสบายเงียบดีทางนี้ โอ้ใส่ช่องลมคักแนว
มาเลยพี่น้องครับกินข้าวน้ำกันเลย
เอ้าวันนี้วันนี้
บอกอาบันนั่นแหละฉัน
อะไรกินเลยบอก
มันโดนกัน
ตำมังหุ่งแล้วก็ขนมจีน
อ้นอ้นอ้น
อันนี้ก็สิแบ่งไปให้อัน
เอาไปเอาที่เหลือประวันนะเอา
พทวันชิมพทวัน โอ้ยว้าเต็มเทียงพี่น้องวันนี้
ตามสบายตามสบาย
ตามฮีตของประเพณี บ้านเฮา มันก็ อ้ายแล้วนั่นน่ะ อ้าย จากสวนอ้าย แล้วมา สวนน้อง ประเทศลาวอะนะ ถือเป็นจุดซะก่อนเป็นอ้ายเป็นหลัก แก่ชาติแก่คนแต่ว่าจะหัน จะมาแน่ จังเอาบ่ไหม หาไอ้พัน
กินข้าวฮะกินข้าวฮะอย่าไปเป็นนักพากย์เขาจะจ้างไปเป็นแท้มันบ่ได้เด้อน่ะ
ได้จะเป็นหยัง มันเล่าความจริง เล่าความจริงเด้
เขาจ้างไปเป็นนักพากย์
จากอ้ายแก่ชาติแก่คนจัง อ้ายจะมาแบบนี้
บอกมันมีงาน
ยังมา
กินข้าวก่อน
แล้ว
มันมีงาน
ลูกหลานลูกหลานลงไป มันตามก็ตามระเบียบเด้ ตามเหตุตามคองตามประเพณีลาวเฮา เด้อ เออนั่นนี่ก็
จะดังกว่าเบายุนูอีก
อันเที่ยงนั่นเนี่ย พร้อม หน้าตากับป่าลูกๆหลานๆทั้งหมด อันเที่ยง
แล้วก็ยอมแล้วเราบ่ได้แต่ละคนมันเรียนหมดเราเยอะ
ก็ลอยมันน้ำลายเลยหิวเลย
เอาจะเว่าอยู่นี่เจ้าบ่ได้กินได้เบิดทางนั้นนะ
พันเล็กน้อยเดี๋ยวพันอาบน้ำ
บ่ลงอายนี่เป็นคนลุก
ทุกคน
เอาแม่จับไม้ ขู่เขานะฮะ
อยู่เพื่อนแหละชุกแล้ว
มาไอ้วัน
เอาเลยเอาเลยข่อย
เล็กน้อยเป็นไข่บริเวณเล็กน้อย
ไปหาตาเมฆก็เด้อพี่น้องวันนี้ เบิ่งเด็กๆเล่นน้ำขี้ตมพี่น้อง เล่นน้ำนอง อืม น้ำขี้ตมล้วนๆเลยอันนี้นะ โอ้ย โอ้ย โอ้ไม่เท่าน้อยอยู่กับหลานเด้อพี่น้อง ป้าหัวสิงไข่เราพี่น้องทั้งสองฝั่งเลย หลายขนาดแล้วบตัดไปขายเนาะ โอ้ หัวสิงไข่แท้เอาว่างามอีหลีรอ อันนี้ก็เขา ว้าตัวงามมันดิพี่น้องตำเด้เนาะกินกับถั่วแห้ เขียวอุ้มถุมอยู่ เฮ้ย ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ยแดดอู้บ่ให้เว้า แดดจะเหลื่อมยิบยิบ ว้าตัว เบิ่งเขาเฮ็ดใส่กัน เฮ็ดใส่น้อง อย่าเฮ็ดใส่น้องลูก ล้างให้น้องไว้ไว้ ล้างให้น้องล้างให้น้อง ล้างให้น้องล้างให้น้อง พากำลังล้างน้ำพี่แน่เด้อแน่เด้อ ว้าแดดแดดแดด
แห้งอะไร
แดดแห้ง
น้ำรับดีมันเย็น
จนเช้าเมื่อยทางนี้พี่น้องเอ้ย
เพื่ออะไรใครย่อยบ่จัง
เหืออะไรใครย่อย
น่ะ
เฮ้ย
น้องเมฆรับ
เมฆเอ้ย
เย็นอยู่ในเนี่ยบ่มีแดด
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อเพียงเด้อขอบคุณสุขุสุคนเขามารับชมช่องกาหน้าตาอ้นเด้อจ้า
ลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย